ลายสี่
แม่เอาเอาเอาเล็บออกซื่อๆมันเน่า
อะ เออ
แม่นอันเฮ็ดน้ำอัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยาย
อันนี้หมากหยังก็แม่นี่
มักแซวแม่เอามักแซวมาใส่กวด
หมากแซวบ่เป็นจังซี่บ่แม่นหมากแซว
อืมเขาเอิ้นมาดันเขา
มาแซว
มาดัน
เอิ้น เออมาดันมาดัน
ที่
โอ้ยหมักแซวหมักออกน้
ที่เขาไปดอง เออเออ
มากอกน้ำเอาว่ะมาดัน
เชียวเชียวสวัสดีครับ
กอกน้ำ
ดีค่ะดีค่ะ
ำดีค่ะ
แต่ว่าเขา
ไม่ว่าเฮ็ดหยัง
ล้างเฮ็ดค่ะป้าอ้อยล้างเฮ็ด
ลูกแม่เคยปลูกมาปลูกต้นเซลพันธุ์อยู่ในหนองสะเอามันปลูกอ้อม
ป้า
อ่า
หนองสะเป็นม่มมาหน้าน้อย
เออคุณแม่เจ็บมาอยู่นี่บ่นี่
เออ
เฮ็ดนั่นน่ะ
อืม ได้ขายพร้อม
บ่ต้องซอย
เอ่
เลย ถ้า
อ
มันดอกสิม่น
เพิ่นเอาพันธุ์มาหันซื้อเด้อลูกเด้อ
ฮะ อันใด
ต้นหมักแซวมาใส่หนองซาไว้มันเป็นห่มให้ปูให้ปลาอยู่
ป้า
อืมอืมหมักแซว
ได้ขายหมากมันพร้อมสนอ
ไป คิด
หมักแซวนี่บ่
เออแต่ว่าหมักแซวพันธุ์เขาหามันหน่วยห้าวพี่ใด
ป้า คิดเด้อ ได้เด้อ
โอ้มันน้อยใหญ่บ่
เออห่วยใหญ่ได้อเนาะนางเนาะ
อืม
อืม
ร้านเหรอ
ใหญ่อีหลีได้อลูกเอ้ย
โอ้ยยิงแล้วมาปลูกไว้ฐานะบ่ใหญ่จักเทื่อค่ะ
เพิ่น
ไอ้หญิง
โอ้เขามากวนเอาอยู่ท่ามให้เลย
บ่หมักแซวพัน
พี่ใหญ่พี่
โอ้ย
ก็เห็น
ใหญ่
อันเอาอันที่โตเอานะลูกเอาอยู่ในเกษตรเขานะเขารับประกันนะนะ
ปุ๊บ
พี่
เออ
ฮันดีตูหันแต่ยังปลูกกันยังได้กินมะฮุงค่ะ
อืม
อืมเอาอันที่เขาเฮ็ดนะ
สิแม่น อันนี้กินจั่งใดเนี่ย
กินแล้วแล้วจิ้มแจ่วมาแล้ว
บักแซวนี่
เออ
จิ้มแจ่วกินแล้วบ่
เออแม่หันเอามาดอง
โอ้ยอันที่เฮ็ดให้แค้วเจ้าของคักค่ะ
อ๋อส่วนหลายอั่นเห็นเขาดองเนาะเขาดองกินหน้ามากัน
เด่น เด่นเบิ่งเฮ็ด
โอ้ยเบิ่งแล้วครับผม
อันนั่งนี่ในกูว่ามันสิรับเข้ารับเข้า
อ้าว
มันเย็น
มันเย็นบ่
เย็นอะไรกูว่า
บ่ต้องมัน
เออ
กูว่าหน้าพ่อใหญ่หลอดค่ะ
ร้อนบ่ร้อน
อืม
ล้างเหรอ
เขาเจ้าเลี้ยงงัวอยู่หันเลย
ไม่เอา
พวกบ้านนาดอกไม้เขาเจ้าบนหนีจากหันเนาะ
อืม อืม
เอิ้นเข้าไป อันมาให้เบิ่งแหน่ดาราก็ได้ว่าซั่น
<laughs>
มึงเลยหาแต่เฮ็ดดาราก็ว่าเป็นหมู่เดียวกันน่ะ
เพิ่นคือรู้จัก อืม
ดาราก็หาแต่เฮ็ดเนาะว่าซั่นสมชื่อว่าดาราว่าซั่นเอาดารากับจันลานี่มันคล้ายกันได้เธอซั่นเนาะมันทิ่มบ่ได้ได้ได้ลาอันนี้หั่นซั่นเนาะ
อืม อืม
เบิ่งนี่
คันว่าอัน
อืม
เบิ่งนี่เนาะ
อืม
เบิ่งนี่เนาะ
ดารวยนี่หันคือสิทิ่มได้อยู่อันความจนหันซั่นเนาะอัน
ล้างล้าง
อืม
นี้มันดาราแต่ซ้ำมันนี่ซั่นเนาะหัวเลย
ป้า ล้างเหรอ
บ่เฮ็ด
เขาเจ้าว่ากันหัวกันเลย
อืม
บัว
เขาเจ้าไล่คุยควมฝ่ายหัวนะ
เห็ดปวกซั่นดอกแม่นปวกซื่อ
ย่างลงไปเบิ่งเฮ็ดละพงทามบ่รู้เอิ้นไส
ล้างเหรอ
ๆอืม
เฮ็ดพงทามอยู่ในอันคลองนาปังหั่นนะ
อืม
เดี๋ยว
ในป่ายูคาอันหัวสุดหัวป่าไอ้ตรงเฮาไปหั่นนะป่าย่างหั่นนะมันก็
ล้างล้างเหรอ
อืม
ลงไปหั่นกับหน้าปังเนาะแม่มาแม่ก็ลงมาเส้นใต้เอาหมกเซลมาพร้อมหั่นนะ
มันจะออกฝาดๆ
วันละสุกบ่ทันละใหญ่ค่ะ แม่เอามาดองซื่อๆขนาดน้ำเสื้อมันอยู่ในกระปุกอะ
อืม ฝาดๆเปรี้ยวๆเนาะ
อืม
รสชาติของมัน
เด่นเบิ่งนี่
เออ เออ โอ้โธ่เฮ็ดหยังน่ะ
อาจารย์
เฮ็
เฮ็ดหยัง
มันอยากเบิดเลยได้ลูกเอ้ยเฮ็ดนางอันนั้นเว้าว่าปีนี้หันมันเฮ็ดออก เบิดไวเพราะ
เล่น
อืม
ว่าฝนมันแรงว่าซั่น
เล่นพี่
เลยโธ่
แต่ว่าเฮ็ดพึ่งอันนี้ออกน้อยๆเอ้ยเฮ็ดพึ่งซาดออกได้น้อย
ใหญ่แท้วะ เฮ็ดหยังน่ะ
ผ่าน
เอ้ยมันเบาหัน
อืม
เฮ้ยเฮ็ดพึ่งซาดออกอีกแล้วได้อันนี้ได้ดอกนึงอันนี้
เขาเจ้าสิพากันไปเจ็บพู้นน่ะหม้องเจ้าว่า
โอ้ยมันไกลลูก
หม้องหม้องเขาเจ้าว่าพู้นน่ะ
อืมอันบ้านอันอีติ่งพุ่น
เออเขาเจ้าว่าเฮ็ดละโงกหลาย
อันลูกยายอัน
ยัง
อันนั้นพุ่น
อืม
ลูกไอ้จันพุ่น
ว่าสิพาเพิ่นไปอยู่ต่างไปเที่ยวไปเล่น
ไก่ได้
อืม
แม่โหลดโอ้ยจัก
เจ้าบ่ไปเหรอ
จักมันไก่ แม่มันบ่มักไก่หั่นแม่เจ็บกระดูกกระเดี่ยว
ไปเที่ยวไปเล่น
ชม
พา
ไปก็ไปตัว
เมียไปเปิดหูเปิดตา
บ่ได้ยากได้ล่ะเจือเข้ามาตั้งแต่ตีห้าพุ่น
เออเพิ่นไป
โอ้ตั้งแต่อันนั้นคุณจะว่าไปตีสองตีสาม
ตีสามหั่น พาไปแม่อ้อยกับอีคิวไปเปิดหูเปิดตาก่อนนะ
กูเลยไปไอ้อีหยังก็ไอ้เออนางเต่าน้อยหั่น
พอแล้วพอแล้ว
ผ่านเต่าน้อยไป
อืม
ไปพุ่นกับนครแหละบัด
ป้า
เออ ไปเที่ยวต่างไปเที่ยวไปเล่นนำนะ
ป้าเด้อ ป้า
ขับรถแข่งระบ่มือหั่น
อืม
ทางมันบ่ได้ตรงเด้อทางพุ่นหั่นโคกเค็กโคกเค็กเด้อ
ขับได้อยู่รถใหญ่รถมอไซค์ขับบ่ได้
เด่น เบิ่งนี่
บ่เอารถใหญ่นี่
เซล
รถใหญ่ขับข้างซ้ายก็ได้
เด่น
เพราะว่ามันทางบ่คือบ้านเฮา
มึงเซลเบิ่ง มึงเซลเบิ่ง
อา
ทางมันบ่คือตรงไปทางสกลไปจังซั้น
เซล
อืม
ทางอันนี้มันไปจังสีจังสีแม่ไปเดือนหนึงแหละ
เออ มันไปคด
แม่ไปเก็บเห็ดนี่ล่ะแม่จนหัวเห็ดเพาะก็ออกหลายได้เขาว่าเต่างอยออกแล้วหันเห็ดเพาะทั้งนี้ละโงกกันแหละ
เออ
รถแม่หันเลยไปหันอีตาสามครับ
อืม อืม
ไปทางลัดนี่นะไปทางบ้านนั่นตัวเขาอีสั้นนี่นะ
เออ
มันถ้าแกงใส่กัน
เออเก่งสิกัน
ครับพี่น้องอันนี้ก็เพิ่นได้มาเมื่อเช้านี้เนาะอันนี้อันเมื่อเช้า
ไป
ดอก
นี้
นอนเล่นอยู่ห่ม
บานๆ
อันนี้เราได้มามื้อหนึ่งหั่น
บ้าน อืมบ่ได้เข้าไปเราไปเห็น อันพวกที่เข้าไปเห็นบักวัดออกมาแล้วหลดเลยบ่เข้าไปซะ
อืม
มันก็บ่ได้ดอกมันได้นิดหน่อยนึงก็เลยไว้ล้างดีๆได้นางผู้สาวแบบจังซั่นอย่างนั้นล้างดีเด้อ
เอามันล้างดีแล้ว
แหมมันหัดมันบ่ได้แซ่บเด้
โอ้
อ
ยสะอาด
เกลือเกลือเกลือ
อันนี้ค่อย สามน้ำสี่น้ำนี่นะ
เอาใส่กระมังพี่ด้าไว้ฮะโอ้มันน้อยเนาะ
มันใส่ตู้เย็นบ่ได้
อืมอืมนี่นะอัน
ตัวช่วยตัวป่วนก็ได้พุ่นน่ะ
เพิ่นเว้าว่าอันเฮ้ยตัวบ่ได้ไปอันเก็บเฮ็ดอันนั้นย่านได้ไปอยู่ดอก อันคันแม่นอันมื้ออื่นเช้าย่านได้ไปโคกมาดอกไม้อยู่ดอกเบิ่งซะก่อน เพราะว่ามันว่าเฮ็ดเพิ่งซาดออกใหม่แล้วหั่นนะออกฝั่งทางพี่บาทนี่ฮะออกฝั่งทางพี่ทางบ้านเขาพี่
อืมพี่น้องครับ อืม
อืมมันบอกหันมันก็ไปจนฮอดบ้านที่หนทางเส้นเก่าหันเนาะนาง เลาะเลาะริมทุ่งที่เฮาไป
ผสม
โอ้ยเลาะออกฮ้อนท้องเนาะกินตำซัวก็ได้
ส้ม
เอาพิษ
ส้มบักแซวส้ม
เออพิษอีหลีล่ะข้าวปุ้นนะแม่กินมื้อนั้นมึงไม่เจ็บก็แต่แม่ได้เอายากิน
เป็นของมักของดองพี่มดไหนกระเพาะนะ
อืมเสมึงหูเจ้าเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้มันก็จะเพชรน้อยๆนึงน้ำหั่นเลยกินน้อยๆนึงอย่านนมึงหันอ้วนรอไปยังบอก
ตักมันหยังน่ะ พอแล้ว พอแล้ว
เสร็จแล้ว
กูบ่เห็นมึงมาเก็บเห็ดอยู่หัวดงว่าซั่น
ไป
ก่อนมาตายแม่บ่ได้ไปเก็บอะนะเสี่ยว
ผู้ใด เออ
อีแล่
วันนี้ก็สิใส่ตู้เย็นไว้หน่อยเนาะ
มันมาเลี้ยง มันมาพอกันสุปีหนนะ
เออ
นี่นาอยู่บ่อนเฮาเอาเฮ็ดไข่นะ
ผู้ใดก็
นั่นน่ะเฮ็ดขวบเสี่ยวบ้านนาดอกไม้น้อย
อ๋อ
เคยมาเจอกันแต่อยู่หันน่ะนะมันว่ามาปีนี้หันบ่เห็นแม่ไป
อืม
มันว่าเฮ็ดปวกเริ่มออกแต่ปวกกี้พุดา
อืม
ที่แรกพุดาตอนนั้นมาตายพุดาแม่บ่ไปทาง
อืม
อาจารย์มาป้าไปซอยผัก
ไหนพุดา
อืม
ไหม
ตอนบักบี้ได้
เอาไหม
อืม
อืมนะมันก็เก็บได้สองสามมื้อมันก็ยุบมันเมา
อืม
มันมาตั้งแต่ตีสามพุ่นมันว่ามันมาเก็บเฮ็ดละโงกท้องมันว่าก็แม่นหั่นแหละเฮ็ดละโงกอยู่หัวดงจนบานไปแล้วจนเท่าไปแล้วจนเน่าไปแล้ว
ทวน ยกโป้ อืม
มันออกตั้งแต่ก่อนนั่นแล้ว ก่อนโคกบ้านเฮาแล้วมันก็ไล่ลงมา ลงมาแต่ได้สำนี้
มันสิบาดตีนเจ้าเด้มีตะเล็บก็มีอยู่ใช่
มันนั่นเบิ่งดูหันอันมันแพ้แฟบฮะ
อืมมีตะเล็บก็มีอยู่นี่ล่ะ
อืม ย่างไปย่างมาย่างไปย่างมาน้ำแฟบอะนะซึมเข้าไปเลยบาด
นี่เรานี่ล่ะพี่น้องผู้เฒ่าเก่าเอามีด
อืม
เอามีดใส่มีดตัดเล็บ
อันน่ะอันน่ะปาดเอาเนื้อออกนะมันเจ็บ
ไปกินไปบ่ต้องมากวนเด้อไป
โอ้ยหมอมันยังเว้าว่า
ถือไปกิน
เจ้าจะสู้ไปบ่าย พวกแฟบพวก
ดิ
อะไรเดินไปเด้อฟ้าวล้างฟ้าวขึ้นเหมือนกันเลยมันบ่ฟ้าวเจ้าถ้ามัน
เอาไปทิ่มเลยตกพื้นแล้วยังเสียมาใส่ถ้วยอยู่สกปรก
บ่แม่นว่าจับจุ่มปุ๊บอันนั้นก็ได้ เรียกเจ้าสิออกเลยว่าซั่นมึงได้เกลือเข้ามาให้แม่อยู่นาง
ยังยัง
โอ้
เล่นน้ำเขาจากเสือกเข้าเสือกเข้าแบบนี้
อืม อืม
ยังว่าแม่นไผอื่นเอ้าเออ
อืม
หาให้แม่นี่แหละแม่
อืม
ต้องแม่มันหมาเห่าไปอ้อมหน้าอ้อมหลังหมาไอ้กอง
อืม
มันบ่ปากมันสวนนะนะหมาไอ้จอนมันเห็นรถ
เจ้าไปเจ้าไปได้ใช้สันเฮ็ดมันไอ้ปวกไง
อ่าได้บอลละดอกหัวโด่งมานะ
อ๋ออยู่หัวดงเหรอวะ
อ่ะอืมเก็บหัวโด่งมานะออกจากบ่อนนั้นแล้วแม่ก็เลยไปอะนะไปหัวโด่งแล้วแม่สิไป
อืมอืม
หัวไปพูดอยู่ในหม้อ
แม่สิไปทางเส้นใต้แล้วสิเข้าดอนแล้วเข้าหมูฮอดซ้ำ
อืม
แม่โอ้มือดอกอะเล่นน้ำหมูน้ำพวกเขาเลยเลยเก็บบ่ไปแล้วเนาะ
เออ
นี่เลยได้มานี่แหละ มันก็ไล่คุยควมฝ่ายน้อยไปเลยบ้านนี้ควมไปห้องไปทางนั้นนะ
เออ
ห้องมาอืมห้องมันใจน้องแง่น่ะเมื่อบ้านเขาก็เลย
อืม
งัวบ่แม่นกลัวหรอก
อืม
เอามาไม้เลี้ยงกับงัว
เอองัวหลาย
อืม
งัวหลายอีหลี
ไหน
อืม ไปถ่ายทำก็เจ้าเจ้าไปถ่ายทำเทื่อหนึ่ง
ควายเห็นง่ายเลยควายค่ะเลี้ยงงัว
กล้วย งัว
มันเลี้ยงง่าย
สอง งัวสองสามเจ้าหนึ่งเนาะเป็น
อืมงัวมันเลี้ยงง่าย
เป็นร้อยเนาะ
อันกล้วยนั้นน้ำแตะตูด
อืม
เบ็ดและแงกและแงกแล้วก็เพิ่นบอกกินหญ้าอันอันไหนก็ได้ ลงเข้าเขางับงับเปลือก
อืมงัว
งัวนี่มันเลี้ยงง่ายกินอะไรมันก็เล่มกิน
อืม
หญ้าแห้งมันก็เล่มเห็นบอกเฮาไปถ่ายทำ
เออครับพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจะพอกับคุณยายไหมเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย